สวัสดีครับพี่น้อง ผมมาอยู่ที่รามอินทราซอย5ครับ ตัวนี้เป็นสวนสัตว์ นะครับ มันมีลูกลิงพี่น้องลูกลิงลูกลิงเดี๋ยวซูมลูกลิงนิดหน่อย เจ๊ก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  ใครไม่รู้เอาอะไรแอบมาวางทิ้งแถวนี้พี่น้อง เห็นได้เห็นแล้ว ลิงมันแอบมองผมอยู่นี่ผมถ่ายได้ขึ้นเลย ในกรงนะครับพี่น้อง เนี่ยลิงน้อยลิงน้อย ลิงน้อยลิงน้อยพี่น้องลิงน้อย ลิงน้อยลิงน้อย ลิงน้อยลิงน้อยลิงน้อยนะ ลิงน้อยลิงน้อย ลิงน้อยลิงน้อยลิงน้อย อ๋อเป็นสวนสัตว์ครับตรงนี้ครับผม แล้วก็จะมีกอไผ่ด้วยนะครับกอไผ่ตรงนี้ครับผม โอ้มีกอไผ่ครับแถวนี้ก็คือซอยรามอินทรา5ครับ เราขี่มาเราไม่ได้สังเกตครับแต่ก่อนนะครับ โอ้นี่ครับ เจ๊ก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  ลิงน้อยลิงอะไรไม่รู้ก็ไม่มีความรู้นะครับ ลิงตัวเล็กนิดเดียวนะครับเนี่ย เดี๋ยวจะซูมหน่อยซูมหน่อยลิงนั่ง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 นะ มองเห็นลิงอยู่สองตัวครับอยู่ในกรงครับ ไม่รู้ลิงอะไรนะครับ ตอนแรกผมว่าจะมานั่งทำคลิปอยู่ตรงนี้ครับ อยู่แถวๆนี้บรรยากาศครับได้อยู่ ว่าจะนั่งอยู่เนี่ยแต่ว่าเสียงสัตว์มันร้องนะครับ มันจะดีหรือเปล่าเนาะ ตัวนี้เป็นพื้นที่ลุ่มนะครับ มีสวน มีสัตว์นะมีลิงมีลิงมีลิงลิงน้อยลิงน้อย นะครับ อยู่รามอินทราซอย5นะครับ ครับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนครับ